โรงเรียนที่ปั้นอนาคตสร้างความฝันให้เป็นจริงทุกสนามสอบ สวัสดีครับ ที่นี่โรงเรียนน้ำพอง ต้นแบบแห่งความสำเร็จ ผลิตนักเรียนคุณภาพสู่สนามสอบม หนึ่ง อย่างภาคภูมิ โรงเรียนที่ไม่ใช่แค่การสอนหนังสือ แต่สร้างคนที่พร้อมจะแข่งขันในทุกเวที นักเรียนสอบผ่านเข้าเรียนโรงเรียนน้ำพองศึกษา ห้อง Gifted เจ็ด คน ความสามารถพิเศษ สอง คน และสอบรอบทั่วไป เจ็ดสิบเก้า คน สอบผ่านได้ห้อง Gifted เทศบาลวัดกลาง หนึ่ง คน โรงเรียนแก่นนคร สี่ คน โรงเรียนขอนแก่นวิทย์ หนึ่ง คน โรงเรียนสารคามพิทยาคม หนึ่ง คน และโรงเรียนกีฬาชลบุรี หนึ่ง คน ความยิ่งใหญ่ของโรงเรียนน้ำพองไม่ได้วัดแค่จำนวนนักเรียนที่สอบได้ แต่วัดจากหัวใจที่มุ่งมั่นของคุณครูทุกท่าน ที่ไม่เคยหยุดสร้างอนาคตของนักเรียน ทุกความสำเร็จของลูกศิษย์คือความยิ่งใหญ่ของโรงเรียน ที่ส่งต่อความฝันและแรงบันดาลใจสู่ผลลัพธ์ที่จับต้องได้ คือที่นี่โรงเรียนน้ำพอง สวัสดีครับ
หนึ่งสองสาม จะไปหรือไปคือคำว่า ยอดเยี่ยมมากชี่